ถ้าถามอาตมาว่าถ้าเราจะวัดความก้าวหน้าในการฟังธรรม ในการนำธรรมที่ฟังไปปฏิบัตินั้นจะวัดกันที่ไหน ก็วัดกันตอนที่เวลาใจเจอสิ่งที่ไม่ชอบใจกระทบ หรือโดนสถานการณ์ภายนอกที่มันไม่น่ารื่นรมกระทบใจนี่แหละ จะเป็นตัวที่บ่งบอกว่าเราได้เอาธรรมะที่เราฟังไปปรับใช้ในชีวิตจริงแค่ไหน เราสามารถมีใจสงบนิ่ง เรารักษาสติให้ผ่องใส และทำอย่างที่รู้ได้หรือไม่ ความสามารถนี้แหละเป็นตัวตอบว่าเราก้าวหน้า ในการนำธรรมที่ฟังไปปฏิบัติหรือเปล่า ฉะนั้นการที่จะไปถึงความก้าวหน้านั้นได้ การฝึกสติ การฝึกสมาธิเป็นเรื่องสำคัญ เพราะถ้าเราฟังเราพัฒนาปัญญาความรู้ความเข้าใจแล้ว แต่ไม่สามารถนำไปเปลี่ยนพฤติกรรมคือศีล ไม่สามารถไปพัฒนาใจคือตัวสมาธิได้ สุดท้ายปัญญาก็จะไม่สามารถทำหน้าที่ได้อย่างเต็มที่